สวัสดีครับ โอ้ยกี่โมงกี่ยำแล้วไม่ไปนอนอ่ะ ไม่ไปดูละครนะเนี่ยละครมาพอดีเลย ฮะสวัสดีครับ โอ้โห ตามจริงเหรอพวกเราตกใจไหม บ้านเราเสียหายไหมนะ เยอะไหม ฮะ เสียมันจะได้ซ่อมใหม่เลย จะได้ของใหม่แล้วจะว่าซ่อมใหม่ไง เป็นนักมวยเหรอ
คุณพ่อคุณพ่ออยู่ไหนคุณพ่อ ต่อยมวยหาหาเงินเรียน นอนได้ป่ะนอนได้ป่ะที่บ้าน
ว่าฮะ
ถ้าไม่ล้มก็ได้
ไม่อะไรนะ
ถ้าบ้านไม่ล้มอีกก็ได้
โอ้ยไม่ต้องกลัวบ้านไม่ล้มแล้วหรอกแล้วทำใหม่นี้จะซ่อมนี่จะซ่อมเป็นดินอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอาแล้วค่ะ <laughs> กลัวค่ะ ถ้าไหวอีกก็คงแย่ค่ะ
เดินตามมาเลยนะครับใครถือถุงแล้วเดินตามมาเลย
ปลากระป๋องครับ ปลากระป๋องสาม ดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่าง สอง
พี่ตันเป็นนักมวยเหมือนกัน อีกทีขออีกทีแรงๆเลยแรงๆ
ติดตามมานานแล้วค่ะดีใจมากที่เจอตัวจริง
นอนที่บ้านได้เหรอ
ได้
อยู่กับใครที่บ้าน
อยู่กับพ่อแล้วพี่หนึ่ง
ฮะ
มีพี่สาวอีกหนึ่งคนแล้วก็พ่อหนึ่งคน
ห้องน้ำนะ ก็ ก็เอาเอาเวลาห้องน้ำอยู่นี่ ก็คือเวลาเราขี่นี่เราก็จะขึ้นไปขึ้นไป แล้วเราก็ขี่ขี่ไปทางนี้เลย อ๋อร่วมอยู่นี่ อืม เอาเอาก่อนนอนก็นอนแล้วกูกูได้ที่นอนแล้วโอเคจบ
ไหนตรงไหนฮะตรงไหนขอดูที่นอน
นอนนอนตรงนี้คุณนอนตรงนี้เลย
ตรงนี้
นอนตรงนี้ นะเดี๋ยวทุกคนกลับบ้านนอนที่บ้านเลยนะ ถ้าไม่ปลอดภัยก็อย่านอนแต่ถ้าปลอดภัยก็ไปนอนเถอะนะบ้านของเรายังไงก็นอนได้เนี่ยอย่างเงี้ย โอเค ราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เช้าแปดโมงเช้าชวนพวกเราขึ้นมาช่วยกันทำบ้านให้กับลุงเมื่อกี้นี้โอเคไหมเราตั้งเป้าจะทำให้สามสิบวันกลับมาเป็นบ้านหลังเดิมให้ลุงโอเคไหม
โอเคครับเจ้าเล่นใหม่กันนี่
อ๋อทำทุกหลังไม่ได้ครับทำบางหลังนะครับเอ่อเอ่ออย่าว่ากันนะเพราะเป็นไปได้ที่จะทำทุกหลังโอเคไหม โอเคนะโอเค สวัสดีตอนเช้าครับ
ไม่ไปเข้าห้องน้ำเหรอครับ อ๋อห้องน้ำพังไปแล้วครับ
ห้องน้ำไปอะไรห้องน้ำอ่ะ ก็สร้างเท่าเดิมอะตามตามแนวที่เขามีอยู่ แล้วก็ถามแถบขึ้นเหล็กมันต้องไปรอเสาเมื่อรอเสาเช้าเนี่ยผมต้องการให้เสร็จไม่เกินสามสิบวันยี่สิบวันก็ได้ ขณะนี้เก้านาฬิกา วันที่เก้าเดือนพฤษภาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดขณะนี้ผมอยู่ที่ตำบล
สายขาว
ทรายขาวอำเภอ
อำเภอพาน
จังหวัด
เชียงราย
เชียงราย
หมู่ที่
สี่
ตอนนี้ขณะนี้เราอยู่ในบ้านหลังหนึ่งหนึ่งในหลายๆหลังครับต้องรื้อหมดทั้งหลังแล้วพวกเรารวมทั้งช่างด้วยหลังนี้คือเจ้าของบ้านนะครับในอดีตเป็นช่างแล้วก็เป็นคนซ่อมบ้านเองบ้านหลังนี้ทำด้วยดินอันนี้เป็นลูกสาวนะครับ พวกเราทุกคนจะรวมทั้งชาวบ้านด้วยจะช่วยกันนะครับเราจะทำให้บ้านหลังนี้เสร็จภายในสามสิบวันมั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
บ้านหลังนี้นี่เป็นบ้านที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดในหมู่บ้านค่ะค่ะ
จากที่สุดแบบนี้ สามสิบวันเสร็จไหม ไม่เสร็จไม่จ่ายตังค์นะ โอเคนะแล้วก็ปูกระเบื้องปูอะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำทำให้ดีให้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วพวกเรา
วันที่เก้าเดือนหน้า
ชาวบ้านช่วยๆกันนะเอาละเราจะเริ่ม สตาร์ททำงานตั้งแต่ตอนนี้นะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ่าร่วมมือร่วมใจนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันครับลุย วิธีการสร้างก็คือเราจะรื้อรื้อที่ใช้ได้ออกมานะครับที่ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไปแล้วก็ขึ้นโครงสร้างใหม่เราจะทำให้พยายามเหมือนเดิมนะครับอาจจะไม่สวยเท่าเดิมแต่ต้องแข็งแรงกว่าเดิมนะครับเข้าใจตรงกันนะ